Hi everyone วันนี้มานี่นะ ตลาด Night Market พรุเฉวงดูดิเขามีงานวันลอยกระทงด้วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้เรามาก่อนจะฝนจะตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดนะ เออ เดี๋ยวเราพาไปดูตลาดกัน เห็นปะนี่ ไปเดิน เราต้องไปแล้ว นี่เขามีแบบ หลังฝนตกพอดี
เออ ใน market ไหม
Night Market พรุเฉวงเดี๋ยวนะ แล้วก็มีเสียงดนตรีด้วย เราต้องมาโซนของกินด้วย มีคอนเสิร์ตตรงนู้นด้วยอ่ะ เออ ก็ได้มีอาหารอยู่สามสี่ล็อกแล้วอันนี้คือในโดมใหญ่จะเยอะมาก
เราเราเข้าไปนี่ก่อนเลยไหม
ไปเดิน เออดี อะไรปะ
ปลาหมึก
ฮะ ฮะ อยากกินไหม
โอ้
อยากกินอ่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เออ น่ากินมาก เนี่ยใครมา เออมาสายอร่อย
ถ้าถ้าอิตาลีอะถูกอยู่
ดูดิเปียกมากเพราะว่าฝนเพิ่งตกหรือเปล่า ใช่ทรหดปะล่ะฮะเธอได้กินเหรอ
ขนมบ้านเราอ่ะ
ขนมจาก
เออ
อืม เกาลัด มีเกาลัดด้วยฮะโอ้โห
ชอบไหมอ่ะ
เกาลัดที่จีนเขานิยมกินนะ นี่ไงยำอะ
ยำเอาไหมหกสิบบาท
ยำอะไรเธอจะกินยำอันนั้นไม่ใช่เหรอ
ยำเส้น
นี่ไงไส้น่ากินนะ
เอาไหม
เหรอ
ฉันว่าเอาไปด้วยก็ดีนะกินด้วยเธอก็ถ่ายไปด้วยไง
เออ
ทำเป็นคำโตๆเอาไหม
เอาไหม
เอาเอายำ
เอาอะไร เอาใส่
ยำไส้ตัน
ใส่ช้อนอะไรนะ
ใส่ถ้วย มันมีถ้วยอยู่
จะกินเหมือนกันนะหอยนางรมแต่ว่าแบบยังดีกว่า
ต้องมันต้องนั่งอ่ะ
อืม
ตกลงกินไหม
คนเยอะมาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะเดี๋ยวเดินไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดู
เออ น่ากินมากเลยอ่ะวันนี้อันนี้เขาทำไอเดียดีมากเลยอ่ะเป็นหมูทอดไงหมูแจ่วมาแล้วก็มีหมูมะนาวด้วยทำเป็นไม้อ่ะ
อะไรอ่ะ เธอแมลงนี่
เธอได้จะลองกินนั้นเลย <laughs> ลองกินอ่าอะไรสกอร์เปียนล่ะ
ถ้า ถ้าถ้ากระแตนอะโอเคอยู่แต่สกอร์เปียนมันไม่มีไง
เออถ้าสกอร์เปียนอยู่ข้างใน วันนั้นฉันมาเห็นอยู่
อันนี้เส้น
ของกินเยอะไหมบอกแกว่าของกินเยอะมาก
ฉันต้องโชว์แบบของกินฉันว่าเธอนะต้องโชว์แบบพวกเวลาป้อนเข้าปากด้วย
เออ มีซูชิห้าบาทสิบบาทก็มีอ่ะโห คนเยอะมาก
เธอถ่ายรูปหน้าอาหารด้วยสิ
ทำไมอายุไปเลย เขาเขาตักอยู่เขาตักอยู่
ไม่แบบจิ้มลง
เอออย่าไปจะไปนะเขา คนเยอะมาก คนเยอะมากของกินเยอะมากจริงๆเออ
เหมือนมีโทรศัพท์โทรดังดื้อดื้อดื้อ
เอาไปนั่นก่อน <laughs> ของกินเยอะปะล่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเดินอ้อมไปฝั่งนี้นะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราค่อยเดินฝั่งนี้
ดูไปฝั่งทางซ้ายก่อนได้ไหม
คือต้มยำนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านอ่ะเดิน
นี่ไง
อุ้ยอันนี้ใช่ไหม
เหนียมอ่ะ เออ
เออเป็นตาแซ่บอยู่เด้
เอาก็ถึงบอกแคบหมูก็น่ากินนะ ดูดินี่ไงหมูฝอยหมูหวานเธอ
เดินก่อนใช่ไหม อุ้ยฉันชอบขนมเบื้องอุ้ยแต่ไม่ไม่กินอุ้ยถ่ายใกล้ๆได้ไหมอ่ะชอบสีเขียวอ่ะ
อะไรจะให้ฉันถ่ายอีกแล้ว โอ้ซื้อเลยได้ไหมแต่บอกให้ฉันถ่ายนะ
ฮะ
เอ้ยนี่ขนมอะไรอ่ะฉันสงสัยเหมือนกันนี่ขนม
ขนมโตเกียว
เอาเหรอ โตเกียวแบบทำแบบจีบๆอะไรกัน น่ากินมาก กินกินอันนี้คืออิ่มไปถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
ถ้ากินแล้วนะไม่ได้กินเลย
เนี่ยเอาปลาเผาไหม
เอออยากกินอยู่
ไม่กินทุกอย่างกันเลยกินทุกอย่างตอนนี้
อุ้ยซีฟู้ดทะเลกุ้งแม่น้ำอ่ะ
โอ้ยกุ้งน่ากินมากเลยร้อยหนึ่งก็
ร้อยเดียว อุ้ยอันนี้ห้าสิบบาท
เอออยากกินหอยแครงว่ะ
เอาไหม
มันมีมันมีผสมด้วยแบบมีหอยแครงแล้วก็เป็นหอยกับหอยหวานเออ
ใช่มันมีหอยแครงกับหอยหวาน เอาไหมอ่ะ
เดินก่อนแล้วเราก็วนกลับมาเราจะได้
เออ
ค่ะอยากกลับมาค่ะ ของกินเยอะมากนี่นี่นี่ฉันชอบเนี่ยไส้กรอก
เธอชอบไส้กรอกอีสานนี่เหรอ
เออเดี๋ยวดูดิน่ากินมากแล้วแบบเขาทำแบบมาน่ากินปะแล้วมันมีหลายร้าน
เออ อุ้ยมีผักเยอะด้วย
อ่าบุฟเฟ่ต์ไง ของกินเยอะมากยอมรับว่าของกินเยอะมาก น่าจะสุดน่าจะสุดตรงนี้อ่ะของกินคือแบบ มีพันหนึ่งก็หมดน่ะ
เออสุดสุดตรงนี้น่ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาบนฝั่ง
จริงมีพันหนึ่งก็หมดอ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
กินนะน้องไปด้วยนะนะ อุ้ยมันมีก๋วยเตี๋ยว
นี่มีแหนมคุกอะเธอ <laughs> ฉันอยากกินแหนมคุก
ฉันเคยไปกินแล้วมันไม่อร่อย
ไม่มันมีผักอันนั้นไง
ไม่ไม่ไม่อันนี้
ผักอะไรนะผัก ผักชะพูอ่ะฉันชอบมาก
อุ้ยแล้วมันเป็นของเราไม่ชอบ เดี๋ยวพาฉันไปเดินแถวนั้นได้ไหมมันหมดตังค์
<laughs>
อุ้ยแต่ว่าฉันอยากได้หมวกพาไปดูหมวกเลยสิ
ไหนบอกก็จะหมดตังค์ <laughs> วนกลับไปอีกทางนึงก่อน
เออ
เดินเล่นก่อนได้ไหมอุ้ยน่ากินน่ะ
ไข่ฮะไข่อบช้าง
<laughs> เธอนี่แบบ มากับเพื่อนที่แบบอันนั้นมาไหนไม่มีไง
กีปม
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้กีปุ่มนะ มันเริ่มภาษาอีสาน
รถด่วนนะเหรอได้กินรถด่วน
กีปุ่ม อันนี้ผลไม้ดอง
เปรี้ยว
ผลไม้ดอง
เหมือนเราจะกินทุกร้านเลยนะ
โอ้ยน่ากินมาก
เอ้ยอันนี้ขนมขนมขนมเบื้อง
ไม่ฉันชอบใส่ใส่ไอศครีมด้วยอ่ะ
นี่ไงมีวิปครีมไง
เพราะว่านาที ใส่ใหม่ไหมคะ
อุ้ยอันนี้เดี๋ยวน่ากิน
อันนี้เท่าไหร่พีพีฝัก
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ไม้เท่าไหร่ไม้ละห้าบาท
อุ้ย
ฟรายไหม
ไส้กรอกแดงอ่ะ
เธออยากให้ฉันถ่ายตอนเธอกำลังกินไหม มันก็ดีนะป้ายมันจะได้ลงแบบไอ้นี่หน่อยหน่อย
ใช่แต่เดินให้มันครบทุกอันแล้วค่อยมาอะไร
เพราะ เพราะว่าหลังจากนั้นเธอจะมาอัดต่อใช่ไหม
ฉันจะมาทำตัดอีกทีหนึ่งอยู่แล้วไง คนน่ากินอ่ะของเยอะจริงอ่ะ เราก็ซื้อแล้วก็มาแบบกินอ่ะอะไรวะเออ
เดินกินนะฉันชอบ ถ้านั่งกินฉันไม่ชอบหรอกค่ะ โอ้ย
เออของเยอะจริงอ่ะ
โอ้ยถ้าแม่นลูกไส้สมากกับวัวสมากที่สุดแบบ
ยำยำ <laughs> ยำไส้ตันอะเราต้องมาจัดยำร้านนี้
เออ ไปว่าเข้าสองคนไปน้ำกันได้ว่ากินใจตัน ยำไส้อ่ะ
ไม่แบบคือมันนี่นี่นี่แหนมแหนมมันเล็กๆนะน่ารัก
เออ
น่ารักมากเลยอ่ะ
กินกับข้าวเหนียว จิ้มกับปลาร้า
อุ้ย แหนมน่ารัก
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ไส้กรอกอันใหญ่มาก ดูดิ โคตรใหญ่อ่ะสามสิบบาทอ่ะ
สามสิบไส้อั่ว เห็ดหมูเปรี้ยว
เนี่ยแหนมน่ารักแหนมน่ารักมากเลยมันแหนมจิ้วอ่ะไม่รู้ห้าสิบปะหรือว่าอันละบาทไหมหรือถุงละร้อยปะหรือละห้าสิบปะน่ารักอ่ะ
เท่าไหร่
ฉันเนี่ยชอบไส้กรอกอยู่
ฉันไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่
จะน้ำลายแตกแล้วตอนนี้ <laughs> ไปเดินก่อน
แล้วก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาใช่ไหม
เออเราก็จะได้แบบซื้อกินกินกิน
ก๋วยจั๊บ
อุ้ยอันนี้ไอ้ตีนไก่จริงหรือตีนไก่บอกอ่ะ
ลองกิน
ลูกชิ้นนี่ขายดีว่ะดูแบบขายแทบทุกร้าน
ลูกชิ้นยังไงก็ขายดีอ่ะ
เออมันเป็นแบบสติ๊กไงกินง่ายนี่ไงแหนมคุกร้านนี้ไง
หรือยัง อร่อยเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวดูจากร้านมันมีต้องสามร้านเลยนะอยู่ที่เนี่ย
พูดแล้วเราน่าก็น่าจะลองแต่ว่าถ้าลูกชิ้นอ่ะฉันกินประมาณสามสิบอิ่ม
เนี่ยอยากได้แบบแคบหมูไปกินกับน้ำพริกเนาะ อุ้ยหอมอ่ะหอม
น้ำพริกแคบหมูนี่ไงไปจิ้มกับไปจิ้ม
ไม่แบบน้ำกินกับน้ำพริกหนุ่มไงคนเหนือ
มันไม่มีตู้เย็นแล้วมัน
ไม่ได้เสียแล้วใช่ปะ
อืมมันเสียเร็วมากที่สุด
มะม่วง
ไปกินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อย
<laughs> ยูเขาขายน้ำพริกด้วยอ่ะ
อันนี้เธอว่าเท่าไหร่ ห้าสิบ ถ้าอย่างเงี้ยห้าสิบ
ไม่เอาแคนดี้
ได้แคนดี้ไหม
อันนี้น่ากินว่ะไดฟุกุ น่ารักมาก
อู้ถ้ามันสนุกลูกใจมันนะมันคือสีแลนต่ำในร้านเขา
<laughs> ก็ถึงบอกไง
ถ้าเอาเด็กมาแถวเนี้ยมึงตาย
<laughs> ใช่ไง มีต้มเนื้อด้วยว่ะ ของ
กินตีนไก่ไหม
นี่อะไรเนี่ยหมูกรอบหมูทอดเหรอชิ้นเบิ่มเลยเหรอ
เดี๋ยวอ้วน
โดนัท
โดนัท
หมดละ
น้ำตาลล้วนๆสกัดเลยจ้า
พอละ ฝรั่งก็ชอบกินนี่นะไอเนี่ย snack เนี่ยพวกของทอดอ่ะเออ
ไม่ชอบอ่ะ
นี่มาดูดิ นี่น่ากินนะ
อุ้ยอันนี้ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก
ไข่ ดูดิ ฝนก็กำลังจะตกเลย
ลอยลอยกระทง
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันละอ่ะเรา
ไป
เราจะตั้งต้นไปซื้ออะไรมากินแล้วนะ ไหนเห็นชัดไหม
เห็นเห็น
กินอะไรยำไส้ตันเหรอ เดี๋ยว
เอาขอแต่ไส้ตันได้ไหมไม่เอาของ
อืม
ทำให้มันแบบเวอร์อลังการแบบ
อันนี้ อันใหญ่มาก อืม โอ้คนใหญ่อร่อย